พี่คะกดลิงก์ให้พี่เขาขึ้นชั้นสองให้หน่อยค่ะ
เนี่ยคู่นี้ไปก่อน
อันนี้ไม่ใช่แบบเข้ารายการใช่ไหม สวัสดีค่ะ
ไหลยาวมาเลย
ทำไมตะกร้ามีปัญหาล่ะ
เดี๋ยวทำตะกร้าให้ใหม่เพราะว่า
นี่อยากให้เข้าไลฟ์มากเลยแต่ละวันอะ หล่อเกิน
ขายเก่งด้วยนะเนี่ย จัดโปรฉ่ำให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ
ดาราสาว
ดาราสาวขึ้นลิฟต์ไม่ได้ขึ้นลิฟต์แล้วสัญญาณหาย
ไม่เป็นไรหายแป๊บเดียว ต้องใส่กระโปรงนี้ขึ้นบันไดเนาะ ซาฟามีขึ้นไหม เดี๋ยวมีแบรนด์ซาฟาไหม
เชิญค่ะ
ลูกค้าถามอยู่
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
เราถือมาหมดเลยค่ะสินค้า มึงเดี๋ยวเสร็จมาดามฟินเราไปอะไรที่สะพานลอยไหม จริงจังอะ
สะพานพระรามเก้า
นี่ไง ที่คนจีนเขาทำกันอะริมแม่น้ำ
สะพานพระรามเก้าอะไรเงี้ยไปไหม กูไปได้นะ
ไฟสวยๆ
แต่ว่าเราต้องมีไฟอะ
ไปเทศบาลจะมาจับไหมล่ะ
รอบนั้นหนูสั่งมาให้บอสของพี่ดิวอะอยู่
มันเครื่องแม่เอามาปะ
เอามาครับ
โอ้ยเลิศ
ก็มี
เก่งที่สุด
เราต้องทำเพื่อเจ้าของแบรนด์ไง
ใช่เราจะไปไลฟ์ตรงไหน
อยู่ด้านฝั่งนี้ค่ะ ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้ค่ะ
ห้องไหนคะ
ห้องนี้ค่ะ
อาฟาหรือซาฟา มิติใหม่
จริงไหม
เฮ้ยหนูไลฟ์อยู่นะคะ ขอโทษทีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ด้านในเลยค่ะ
ตกลงตะกร้ามาดามฟินไม่มีหรอ
ตะกร้ามาดามฟินเดี๋ยวมีพิเศษต้องมีรอดูในแฉได้
งั้นเอาน้ำหอมมาดามฟินให้หนูฉีด
ได้เลยได้เลย
หนูจะแต่งตัวมาฉีดมาดามฟินเลย
ได้เลย
เนี่ยอยู่ที่ป้าน้อย
เดี๋ยวขึ้นมาอีกที
แกตกลงมามีซาฟาอาฟาไหม นี่ไง
กำลังจะรอขึ้นอยู่ค่ะ
ตัวนี้กำลังจะขึ้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอใส่คอนแทคเลนส์แป๊บเดียว คนกำลังเยอะเลย
รอขึ้นอยู่ค่ะแม่
เปลี่ยนชุดแล้วไหม ต้องหน้า
ขอใส่คอนแทคเลนส์แป๊บหนึ่ง มาชาฟามาโชว์ด้วย โชว์ก่อนเลย tie-in ก่อนหนึ่ง tie-in ก่อนหนึ่งแมตช์
แกไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
เอาใส่คอนแทคเลนส์ก่อน เมื่อกี้อะลงพื้นไปโดน
โดนมัคคาร่า
ใช่ไหม
ใช่
จบ
จริง
ตะกร้าเช่าวะ
ตะกร้าดึงหรือยังป้าน้อย
ดึงมาเดียวค่ะเมื่อวาน
ทำไมมีคนถามหาแบรนด์ชาฟาเยอะมากเลยอะ แบรนด์ดังนะนี่
โอ้
อุ้ยตาเสือเลย
สวยนะ
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ น้องกลับหัวคืออะไรอ่ะ อ๋อ กล่องอันนึงเหรอ อันไหนอ่ะ อ๋อ อันนึง เปลี่ยนมาตรงนี้ ใส่กับนิ้วเซียนมาก โอ้ยหนูเซียนมากถ้าเรื่องคอนแทคเลนส์อะ
พรีเซนเตอร์เขาได้เลยนะ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้ว เพราะว่าใส่เซียนขนาดนี้ มา ชาฟาหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวจะก่อนจะไปเข้าไปเจอมาดามฟิน โทรเลยจ้ะป้าน้อย
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวเตรียม Wi-Fi แป๊บนึง
ไฟเบอร์ วันนี้เราขายไฟเบอร์ยังอ่ะวันนี้ยังเลยนะ
ขายแค่ตอนแรกไปเลย
แกเขาคือไฟเบอร์ แล้วทุกคนคือ ถามหาชาฟาตั้งแต่ตอนกลางวัน แปลว่าต้องเป็นแบรนด์ที่แบบ ปึ้ง
มันจึ้งค่ะแม่
จึ้งแน่นอนเดี๋ยวต้องขอราคาพิเศษชุดสวยขอบคุณค่ะ
มันจึ้งแน่นอนเรื่องนี้อะ
มา ขอดูหน่อยนะ10แคปซูล ต้องพกทิชชู่เปียกไว้เจนนี่มีอยู่ค่ะ คุณบูมเลิศ
ค่ะ
C S C S
มึงชาฟาคนถามหาเยอะมาก
มา
มึงก็พร้อมตลอดเนาะ
ทำไม
ทุกครั้งที่กูหันไปคุยเรื่องสินค้า ไม่ว่ามึงจะทำอะไรอยู่ มึงก็จะบอกว่าใช่มึงเลิศ
ใช่แบรนด์นี้แหละที่กูรอมานาน
มา
อ๋อ ชู
บูมแม่งพร้อมแบบว่า บูมแบบดีมากอะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
อูเลิศแม่มา
ติดฟังไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงใส่เสียง
กะแล้วใส่กะทำไมคนรอเยอะจังอ่ะ
รอตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
อื
ขอโทษนะ
ม
โอเคเพราะว่า
กะ
พี่เจนนี่ตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีมาก แล้วก็ลูกค้าติดใจกินตั้งแต่เสร็จเลยแล้วก็รอมาตามเซตที่2ในช่องเจนนี่เลยค่ะพี่เพราะว่าในช่อง
กะเจนนี่ขอโปรก่อนขอโปรก่อน
อืม
299 จากราคาเต็ม309เลยค่ะพี่
299นี่คือสุดๆแล้วหรอ?